คุณผู้ชมสังเกตนะว่าตัวอาคารเนี่ยยื่นออกไปเนี่ยประมาณหกเมตรกว่าๆตั้งแต่ตัวบ้านเดิมของคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของความกว้างยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกเมตรคูณหกเมตรละกันนะครับซึ่งเจ้างานโครงสร้างเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าหลังนี้ไม่ได้ใช้โครงสร้างเหล็กกล่องนะครับจะใช้เป็นเสาเนี่ยใช้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะเสาเราจะมีทั้งหมดประมาณแปดต้นได้นะครับเราตัดต้นกลางออกนะครับแล้วเสริมคานกลางข้างบนช่างอยู่ด้านบนแล้วอ้าวช่างโบกมือหน่อยเร็ว <laughs> ช่างเขิน <laughs> ช่างบอกว่าขึ้นมาดิขึ้นมาดิเออขึ้นมาดิได้จริงขึ้นมาดิ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้ผมอยู่ที่หนึ่งสี่สอง PILLOW จังหวัดเชียงใหม่ หน้างานนี้นะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะถ้าใครจำมันได้คือตอนที่ผมมาสำรวจหน้างานเนี่ยตอนนั้นก็มีการถ่ายรูปนะครับตอนที่สำรวจหน้างานตอนที่กำลังดึงตลับเมตรกันอยู่เลยนะครับวัดขนาดกว้างคูณยาวนะว่าขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วตัวผมเองเนี่ยก็มาเป็นผู้สำรวจหน้างานด้วยตัวเองนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าอย่างที่เรียนได้ทราบนะครับเรามาเปิดตลาดที่เชียงใหม่เนาะเราก็อยากได้หน้างานดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็ต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะครับบางทีก็บินขึ้นมาบ้างบางทีก็ขับรถขึ้นมาบ้างนะครับซึ่งในการที่จะมาสำรวจหน้างานเนี่ยต้องบอกว่าเราต้องนัดคุณลูกค้าเนี่ยให้เวลาตรงกันเนาะและคุณลูกค้าก็รออยู่ที่บ้านเลยนะครับวันเวลาสะดวกตรงกันนะครับรออยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวเราจะมาสำรวจหน้างานให้ตอนนี้ต้องบอกว่าหลังจากสำรวจหน้างานไปนะครับก็มีการเซ็นสัญญาเนาะตอนเซ็นสัญญาเนี่ยผมก็พาคุณลูกค้าไปเลือกกระเบื้องเลือกอุปกรณ์ต่างๆแนะนำสุขภัณฑ์แนะนำกระเบื้องแนะนำอุปกรณ์ว่าอุปกรณ์ไหนควรใช้อย่างไรอย่างไรนะครับที่โฮมโปรตรงนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มลงมือทำนะครับอาคารนี้ทั้งหมดคุณผู้ชมเราเริ่มตั้งแต่การขุดนะครับการขุดก็คือขุดดินลงไปนะแล้วก็ทำการทำงานฐานรากที่เรียกว่าฐานแผ่นะครับซึ่งหลังนี้ไม่ได้ลงเสาเข็มนะครับเนื่องจากผมเนี่ยได้ไปสอบถามกับทางโครงการหมู่บ้านจัดสรรว่าทางตัวบ้านเดิมของคุณลูกค้าอันนี้คือตัวบ้านเดิมของคุณลูกค้าเลยนะครับใหญ่ๆนี่เลยยาวไปเลยนะครับซึ่งตัวบ้านเดิมของคุณลูกค้าเนี่ยได้ทำการลงเสาเข็มหรือไม่นะครับทางโครงการก็บอกว่าไม่ได้ลงนะเขาขุดนะครับทำเป็นฐานรากนะครับก็คือทำเป็นฐานรากแบบฐานแผ่ขุดลึกลงไปจากหน้าดินเดิมเนี่ยประมาณเมตรห้าสิบนะครับซึ่งส่วนตัวของผมเนี่ยก็เลยขุดเกินลงไปหน่อยสักประมาณเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบนะครับเราเจอหน้าดินเนี่ยประมาณเมตรห้าสิบกว่าๆนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้าดินเดิมหรือดินชั้นแข็งที่ทางโครงการเนี่ยใช้เป็นฐานฐานรากนะครับสำหรับงานฐานแผ่นะอันนี้ผมก็พูดไม่ค่อยถนัดนิดนึงเพราะว่าเป็นงานที่ไม่ค่อยได้ทำนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอเราทำงานฐานแผ่เนี่ยเราก็ให้วิศวกรเนี่ยมาคำนวณแล้วนะครับก็คำนวณตั้งแต่หน้าดินก่อนเลยว่าหน้าดินเนี่ยถ้าขุดลึกลงไปประมาณสักเมตรหกสิบเนี่ยจะเจอ อ่าหน้าดินและดินชั้นแข็งและควรทำฐานแผ่ขนาดเท่าไหร่ ใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่นะครับหลังนี้ก็วิศวกรก็เป็นคนคำนวณทั้งหมดเลยนะครับมีการเซ็นรับโหลด แล้วก็การออกแบบงานฐานรากทั้งหมดเลยนะครับซึ่งงานฐานรากตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้อยู่ในขั้นตอนต่อมาคือการขึ้นโครงสร้างแล้วคุณผู้ชม ซึ่งเจ้างานโครงสร้างเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าหลังนี้ไม่ได้ใช้โครงสร้างเหล็กกล่องนะครับจะใช้เป็นเสาเนี่ยใช้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะเสาเราจะมีทั้งหมดประมาณ แปด ต้นได้นะครับเราตัดต้นกลางออกนะครับแล้วเสริมคานกลางข้างบน เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าหน้างานจริงๆว่าหน้างานจริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้ดูภายนอกก่อน ซึ่งงานต่อเติมประเภทนี้คุณผู้ชม เราต่อเติมเนี่ยให้ mix and match กับตัวบ้านเดิมของคุณลูกค้านะครับซึ่งตัวบ้านเดิมของคุณลูกค้าเนี่ยก็เป็นสไตล์คล้ายๆแบบโมเดิร์นนี่แหละนะครับซึ่งงานที่เราต่อออกไปเนี่ยจะมีขนาดความกว้างคูณยาวของตัวอาคารนะอ่ะตรงนี้ ตรงนี้เรายืนอยู่ไกลคุณผู้ชมคุณผู้ชมสังเกตนะว่าตัวอาคารเนี่ยยื่นออกไปเนี่ยประมาณ หก เมตรกว่าๆตั้งแต่ตัวบ้านเดิมของคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของความกว้างยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หก เมตรคูณหก เมตรละกันนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับเราไม่ได้ไปยึดกับตัวบ้านเลยนะ เราตั้งเสาแยกส่วนกับตัวบ้านเลย ซึ่งเสาของเราเนี่ยก็จะตั้งขึ้นมาใหม่นะครับก็จะแยกโครงสร้างกันหมดเลย ไม่ได้ไปเกาะกันนะครับแต่ในการทำเนี่ยต้องทำการเชื่อมออกจากตัวบ้านอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันจะมีรอยต่อระหว่าง งานใหม่กับงานเก่าตรงนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่ถ้า แต่ถ้าถามว่าเราเอาเหล็กเนี่ยไปฝากกับโครงสร้างตัวบ้านไหมเอาไปเกี่ยวไหมเอาไปเกาะไหมแบบนี้เราไม่ได้ไปเกี่ยวไม่ได้ไปเกาะเลยทำใครทำมันนะครับแต่ส่วนผนังที่เป็นอิฐมวลเบาเราต้องไปก่อชนอยู่แล้ว ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่องว่างนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายหน้างานให้ชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้คุณผู้ชมดูหน้างานก่อน หน้างานด้านบนสุดเลยนะครับเราทำเป็นงานหลังคาสไตล์โมเดิร์นซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำนะครับซึ่งเราเนี่ยใช้เหล็กสี่คูณสอง turn กันสองชั้นเลยนะเราจะแบบว่า turn กันแบบง่ายๆเลยนะครับแบบดูไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ทำการซ่อนแผ่น เดี๋ยวเราทำการทำฝ้าเนี่ยปิดหมดเลย เมื่อเราทำฝ้าปิดแล้วเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่าจะใช้แผ่นหลังคาชนิดอะไรนะครับถ้ามองจากด้านล่างไปเนี่ยไม่เห็นเว้นแต่นู่นเลยครับต้องใช้โดรนในการบินดูว่าหลังคาชนิดอะไร ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับที่เราเนี่ยทำมาเพื่อให้เกิดความโมเดิร์นให้ mix and match กับตัวบ้านนะครับอ่ะทีนี้คุณผู้ชมตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการก่อผนังนะครับอิฐมวลเบาที่เราซื้อมาก็นี่เลย เราซื้อมาสต็อกไว้แบบเต็มที่อยู่แล้วนะครับตรงนี้นะก็ต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยว่าของจะขาดนะครับบางทีช่างบอกว่าโอ้โหสั่งของมาจนทำงานไม่ทันเลยนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน มีบางท่านอาจจะกำลังสงสัยว่าแล้วหน้างานเชียงใหม่ของเราเนี่ยมีการบริหารจัดการกันยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยๆอธิบายให้ในท้ายคลิป ก่อนอื่นต้องบอกว่าไปดูหน้างานใกล้ๆกันดีกว่าตามมาครับ ตอนนี้นะครับขยับเข้ามาใกล้ๆต้องบอกว่านั่งร้านไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ ช่างก็มัดเอาไว้นะ การทำนั่งร้านไม้ไผ่เนี่ยประโยชน์นั่นก็คือทั้งการก่ออิฐนะครับเทเอ็นทับหลัง ฉาบผนัง แล้วก็เรื่องของการทาสีเก็บรายละเอียด ติดตั้งงานหน้าต่าง ติดบัวภายนอก ติดฝ้าเชิงชายด้านบนนะครับแต่ในการขึ้นนั่งร้านไม้ไผ่เนี่ยต้องบอกให้เลยว่าข้อดีของเขาก็คือนะครับขึ้นง่ายออกแบบดีไซน์ไม่ยาก แต่ต้องผูกให้เป็นผูกให้แน่นนะผูกไม่เป็นผูกไม่แน่นอันตรายนะครับทีนี้ต่อมาต้องบอกให้เลยว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยนะเราใช้พื้นที่ในการก่อสร้างเนี่ยนะครับก็คือต้องขออนุญาตท่านเจ้าของบ้านนะพื้นที่ดินรอบๆตรงนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยหญ้าท่านไม่รอดแน่นอนนะ โอกาสที่จะอ่ากลับมาก็ต้องบอกว่าใช้ระยะเวลานิดนึงแต่เวลาจบงานแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาทรายเนี่ยปรับให้เก็บขยะออกเอาทรายปรับให้ใหม่ท่านต้องมาปลูกหญ้าเองนะครับ <laughs> ทีนี้ด้านบนตรงนี้คุณผู้ชมกำลังจะบอกว่าในส่วนของตรงนี้นะครับทำเป็นอาคารสองชั้นเลยซึ่งเราทำเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเกือบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานฐานรากที่อยู่ใต้ดินก็คืองานคานคอดินงานเทพื้นนะครับเราใช้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหมดหรือจะเป็นชั้นสองนะครับจะเป็นเสาที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กขึ้นไปด้านบนแล้วก็มีคานชั้นสองนะครับเรามีคานซอยหลายจุดเพื่อที่จะเอาเสากลางบ้านเนี่ยออกนะครับเราต้องทำการเสริมคานเนี่ยไว้ไว้สองส่วนตรงกลางเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับทีนี้มองจากด้านนอกตรงนี้คุณผู้ชมนะหน้างานประมาณนี้เนี่ยเราใช้เวลาอีกประมาณสักสามสิบวันหน้างานเนี่ยจะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งหน้างานประมาณนี้ต้องบอกให้เลยว่ากระบวนการที่ช้านะครับจะเป็นงานในส่วนของงานฐานรากงานฐานรากเนี่ยจะเป็นงานที่ช้ามากเพราะว่าเราต้องออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้ถูกก่อนที่ทำการเทปูนเนี่ยต้องมีการ อนุมัตินะครับจากวิศวกรด้วยต้องบอกว่างานฐานรากมันก็เลยยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับเดินมาใกล้ๆคุณผู้ชมจะสังเกตว่า เราเนี่ยทำการตั้งเสานะครับเสาตรงนี้เป็นเสาคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเสาตรงนี้นะครับเราทำการตั้งแยกออกมาจากตัวบ้านนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของตัวบ้านนะอ่าตรงที่ผมวาง สามไม้สามเหลี่ยมเนี่ยเป็นในส่วนของตัวบ้านแล้วก็ในส่วนนี้เป็นในส่วนของเสาที่เราตั้งออกมานะครับบางท่านบอกว่าทำไมไม่เอาเสาไปแนบเลยล่ะต้องบอกว่า center ของงานฐานแผ่เนี่ยนะครับมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ดังนั้นเนี่ยขอบ center เนี่ยนะมันจะเกินออกมาของเสาอยู่แล้วนะครับถ้าเอาเสาไปแนบเสาจะไม่อยู่ center ของงานฐานแผ่นะก็ฝากเอาไว้แล้วกันใครที่ลงงานต่อเติมเนี่ยคุณตอกเข็มไปเนี่ยถ้าคุณเอาเสาไปติดกับตัวบ้านแสดงว่าเข็มที่คุณตอกเนี่ยนะครับอาจจะเยื้องศูนย์นะเยื้องศูนย์กับเสาหรือเข็มที่คุณตอกไปเบียดกับตัวบ้านมากก็ไม่ได้นะครับมีอันตรายนะตรงนี้ต้องบอกว่าหน้างานประมาณนี้ในการเก็บงานก็คือเราจะทำการเอาอิฐมวลเบาก่อชนนะครับแต่ไม่ได้ฝากเหล็กนะต้องบอกก่อนไม่ได้ฝากเหล็กไม่ได้ไปยึดกับผนังตัวบ้านแยกส่วนกันเลยนะครับก่ออิฐมวลเบาชนไปได้เลยตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆด้านในตามมาครับ เดินใหม่หนึ่งคุณผู้ชมต้องบอกว่าด้านบนตรงนี้เรามีคานทั้งหมดสองอย่างนะครับจะมีคานหลักอันนึงนะครับคานหลักอันนี้ขนาดห้าสิบเซนนะความสูงของเขาเนี่ยห้าสิบเซนคูณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนผมจำตัวเลขที่ชัดเจนไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องไปดูในแบบอีกทีหนึ่งนะก็ประมาณนี้ทีนี้คานหลักเนี่ยเขาจะผ่านเสาต้นแรกนี่เลย เสาต้นแรกตรงนี้นะครับและจะต้องผ่านเสากลางด้วย เสากลางตรงนี้จริงๆอ่ะเรามีงานฐานแผ่หรือมีงาน footing ด้านล่างตรงนี้แต่ท่านเจ้าของบ้านบอกว่าไม่อยากได้เสากลางบ้านจึงเอาเสากลางเนี่ยออกนะครับดังนั้นเนี่ยเสาตรงนี้นะครับต้องไปใช้เสาหลังสุดนู่นเลยคุณผู้ชมเอามาดูใกล้ๆนี่เลย คานตัวนี้เนี่ยจะเชื่อมกับเสาหลังสุดนะครับแล้วก็เชื่อมมาตรงกลางด้านบนแล้วก็มาเชื่อมกับเสาด้านหน้าตรงนี้นะครับซึ่งเสากลางเนี่ย เราเอาออกไปนะในการที่เอาเสากลางออกไปเนี่ยนะครับเราไม่ได้เอาไม้เนี่ยมาค้ำแทนนะครับแต่ว่าเราต้องทำการเสริมคานด้วยนะคานที่เราใช้ปกติแล้วเนี่ยไม่ถึงขนาดห้าสิบเซนนะด้านล่างตรงนี้ขนาดสี่สิบคูณยี่สิบโดยประมาณนะผมจำไม่ผิดแต่ด้านบนเนี่ยนะครับทางวิศวกรบอกว่าให้เสริมคานนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคานคานเสริมตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับคานเสริมตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นคานที่เอาไปรับกับบันไดนะครับเดี๋ยวเราจะมีช่องบันไดตรงนี้นะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย บันไดของเรานะครับก็ยังเป็นบันไดลิงอยู่นะครับอันนี้คือบันไดช่างนะต้องบอกให้เลยว่าบันไดช่างนี่ก็ถ้าจะให้ผมขึ้นไปโชว์ด้านบนเนี่ยผมต้องขออนุญาตวันนี้ก็คือตากล้องผมน่าจะขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณตากล้องเป็นสุภาพสตรีนะแต่ทางตัวผมเองนะครับต้องบอกให้เลยว่าถ้าจะขึ้นไปเนี่ยก็ขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ ขึ้นไปก็ไปตรวจงานเรียบร้อยแล้วช่างก็อยู่ด้านบนแล้วอ้าวช่างโบกมือหน่อยเร็ว <laughs> ช่างเขิน <laughs> ช่างบอกว่าขึ้นมาดิขึ้นมาดิเออขึ้นมาดิแน่จริงขึ้นมาดิ อ่ะตอนนี้ช่างทำอะไรอยู่ครับ อ่ะช่างจิ๊บมานี่หน่อยเร็วใครจำไม่ได้หรอกมาทวงหนี้ที่ไหนล่ะ <laughs> หัวเราะหัวเราะ <laughs> อ่ะตากล้องตากล้องมาใกล้ เห็นไหมเอ่ย โหแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตถือกล้องแล้วก็ถ่ายให้แล้วกันแต่ว่าผมอนุญาตไม่ขึ้นนะนี่ขอดูนี่มีแผลมีแผลนี่ต้องบอกเลยว่าโดนบาดมานะครับไหมที่เย็บอยู่ยังไม่ได้แกะเลยนะหมอนัดไปตัดไหมยังไม่ได้ไปเลยเอา ขออีกสักขั้นหนึ่ง เอากล้องมา ไม่รู้จะเห็นอะไรหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมขออนุญาตเอากล้องโชว์ขึ้นข้างบนนะข้างบนเนี่ยเทพื้นแล้ว นะครับแล้วก็ทำการก่อผนังอยู่ข้างบนมุงแผ่นหลังคาแล้ว นะต้องบอกว่ายากนิดนึงอ้าวช่างเดินไปเดินมาแล้วตอนนี้ นะครับเขินหมดเลยหนีไปอยู่ข้างบนหมดแล้ว อ่าอันนี้ใส่เสื้อสอแสงทองเลยนะเนี่ยไหนขอดูข้างหลังหน่อยครับหันมาหน่อยเร็ว อ่า โอเค นะครับข้างบนก็มุงแผ่นหลังคาแล้วนะครับมีฉนวน พี อี เนาะฉนวนนี้รับประกันนะครับไม่หลุดร่อนอย่างแน่นอนนะครับใช้กับภายในนะแล้วก็จะมีเชิงชายด้วยรอบด้านเลยรางน้ำตรงนู้นนะครับนู่นไกลๆนู่นเป็นรางน้ำสแตนเลส นะแล้วก็ต้องบอกว่าซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำมีรางน้ำในตัวน้ำไม่กระเด็นไปหาเพื่อนบ้านอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะรอบๆตรงนี้ก็หันมาตรงนี้นิดนึงนี่ กำลังก่อผนังอยู่เลยนะครับอ่ะหน้างานข้างบนประมาณนี้คุณผู้ชมนะเราต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ขึ้นไป นะครับพอดีเจ็บมือนะครับอ่ะจากที่เมื่อกี้นะครับปีนบันไดไปได้หน่อยนึงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวตอนที่งานเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีบันไดนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับตรงนี้ออกแบบมาเป็นบันไดวน นะเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ด้วยแล้วก็ทำเป็นสองชั้นบันไดวนก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับและอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมที่ผมกำลังจะบอกว่าเวลาเราบริหารจัดการในการทำหน้างานต่างจังหวัดแบบนี้นะครับเรามีทีมงานที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้วของทางบริษัทซึ่งไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดไกลแค่ไหนนะครับที่เราไปทำไม่ว่าจะเป็นหัวหินชลบุรีระยองฉะเชิงเทราลพบุรีสระบุรีอยุธยานะครับหรือหน้างานปราจีนบุรีเราก็เริ่มมีแล้วนะนะหน้างานประเภทนี้เนี่ยเราใช้ระบบเรื่องของ connection นะครับในการที่จะจัดซื้อสินค้าแล้วก็เรื่องของช่างเนี่ยเราให้ช่างเนี่ยนะครับไปอยู่ที่หน้างานจังหวัดนั้นๆเลยนะครับช่างก็ยกสำมะโนครัวไปในการทำแบบนี้คุณผู้ชมสองชั้นแบบนี้ช่างจะใช้เวลาในการทำโดยประมาณนะก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยวันนะครับโดยประมาณสองชั้นตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะครับพื้นที่ประมาณนี้นะครับต้องมีหน้างานที่สามารถเข้างานได้ทุกวันด้วยนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาคุณผู้ชม โซนด้านล่างประมาณนี้นะครับโซนตรงนี้ที่มีบันไดอนาคตเป็นบันไดวนอันนี้พอเข้าใจแล้วแล้วด้านล่างอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตรงนี้ เราดีไซน์ออกแบบตั้งแต่งานฐานรากเลยงานฐานรากเนี่ยเราจะมีถังแซทอยู่หนึ่งลูกนะครับถังแซทของเราเนี่ยใช้ในการที่จะบำบัดน้ำเสียของชักโครกนะครับแล้วก็ท่อระบายต่างๆนะจะอยู่ด้านล่างแล้วก็ด้านล่างถังแซทมีการทำฐานแผ่รองรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโซนตรงนี้จะเป็นในส่วนของชักโครกนะครับนั่งตรงนี้เลยคุณผู้ชมนะเปิดประตูเข้ามาตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้ากระจกเราจะหันไปทางนี้เพราะท่านเจ้าของบ้านบอกต้องการทางนี้อ่าเราโอเคไม่เป็นไรมุมนี้คุณผู้ชมมุมนี้เราจะทำการ drop พื้นลงไปขนาด เก้าสิบ เซนคูณเก้าสิบ เซนโดยประมาณนะครับ drop ลงไปเป็นโซนอาบน้ำนะ drop พื้นลงไปแล้วก็ปูกระเบื้องเน้นโซนอาบน้ำก็คือเน้นเป็นกระเบื้อง two-tone นะครับโซนอาบน้ำก็ตัดด้วยดำนอกนั้นก็เป็นขาวหินอ่อนอะไรประมาณนี้นะครับหน้างานเนี่ยคุณผู้ชมขั้นตอนเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับยังมี detail อีกเยอะแยะมากมายเลยเรื่องของการเก็บรายละเอียดเดี๋ยวถ้าโอกาสหน้านะครับผมต้องบอกว่าผมเนี่ยเข้ามาถ่ายใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้ามาเก็บรายละเอียดให้แต่ในการที่จะตรวจงานดูแลหน้างานเนี่ยเรามีทางวิศวกรเนี่ยวิ่งเข้ามาตรวจงานอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นวิศวกรที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะแล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของการดูแลหน้างานเนี่ยนะครับช่างที่เราเอามาไว้ที่นี่เนี่ยเราต้องกล้ามั่นใจเลยนะต้องเรียกว่ากล้าแล้วก็มั่นใจด้วยว่าช่างเนี่ยจะทำจบอย่างแน่นอนแล้วก็สามารถส่งมอบงานคุณลูกค้าได้และสุดท้ายคืองานก็ต้องมีคุณภาพด้วยดังนั้นเนี่ยผมเอาช่างที่เคยทำงานกับผมมาเนี่ยที่ด้านบนตรงนี้เนี่ยอยู่กันมาหลายปีแล้วจึงกล้าแซวกล้าพูดเล่นกันเมื่อสักครู่นี้นะครับช่างชุดนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าจะอยู่หน้างานที่เชียงใหม่นะครับที่ผมจัดคนมาวาง Put the right man on the right job นะดังนั้นเนี่ยชุดนี้เหมาะสมกับหน้างานที่นี่ตรงนี้เสร็จเร็วกว่ากำหนดอย่างแน่นอนคำนวณแล้วว่าตอนนี้งานเดินไปเกินครึ่งแล้วแต่สัญญายังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับยังมีสัญญายาวนาน นะตรงนี้เราเสร็จก่อนสัญญาอย่างแน่นอนอ่ะคร่าวๆที่ผมจะเล่านะครับก็ประมาณนี้ส่วนงานอื่นๆคุณผู้ชมก็เป็นงานทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทเอ็นทับหลังนี่เราก็มีการเทเอ็นทับหลังหมดนะครับฝากเหล็กไว้แล้วอะไรไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าแบบเทต่างหากเนาะส่วนโครงสร้างด้านบนพื้นด้านบนถ้ามองขึ้นไปก็จะเป็นแผ่นสำเร็จนะเอาแผ่นหน้าเรียบเนี่ยไว้ด้านล่างหน้าหยาบไว้ด้านบนข้างบนปูไวเมทเทท็อปปิ้งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่ะ detail ต่างๆตรงนี้คุณผู้ชมมันเป็นรายละเอียดที่อ่าช่างทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ทราบกันดีนะครับแต่ท่านเจ้าของบ้านบางท่านที่ยังไม่มีความรู้ก็ดูคลิปนี้ไปก็จะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับตัวอาคารตรงนี้ไม่น่าเป็นห่วงอย่างแน่นอนงานต่อเติมประเภทนี้ต้องบอกให้เลยว่าไม่ยากแล้วก็สามารถออกแบบดีไซน์ตามพื้นที่ที่เหลือของหน้างานได้เลยอย่างบ้านหลังนี้คุณผู้ชมเหลือพื้นที่เนี่ยด้านข้างเนี่ยประมาณนี้เนาะที่ผมยืนอยู่แล้วก็พื้นที่ด้านนอกยังมีอีกนะเห็นไหมอ่ะตากล้องดู ยังมีถังแซดอยู่หนึ่งลูกเห็นไหมแล้วก็ยังมีเรื่องของอ่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นชายธงนะครับอยู่หน่อยหนึ่งทีแรกท่านเจ้าของบ้านบอกว่าอยากสร้างห้องเป็นชายธงไปเลยแหลมๆไปเลยผมบอกว่าไม่แนะนำนะครับเวลาคุณขายบ้านต่อเนี่ยหรือเวลาคุณจะไม่อยู่แล้วเนี่ยคนที่ซื้อบ้านคุณเนี่ยเขาจะถือกันเขาจะไม่ชอบกันดังนั้นเนี่ยผมก็เลยสร้างออกแบบให้เป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นสี่เหลี่ยมที่กว้างที่สุดแล้วเพราะอะไรรู้ไหมมันไปติดมุมรั้วชายธงตรงนี้คุณผู้ชม อ่ะขอส่งท้ายคลิปหนึ่งหน่อยก็พูดยาวแล้วนี่ มุมรั้วชายธงมันติดรั้วเข้ารั้วรั้วท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเฉียงไปทางนี้ดังนั้นเนี่ยห้องเนี่ยเสาอันนี้ก็คือยืดได้ไกลสุดก็คือเสาต้นนี้แหละเสาต้นนี้เป็นเสาที่กำหนดจุดความกว้างใหญ่ของห้องเลยเหมือนคุณเวลาครอปรูปอะเวลาขยายรูปอะคุณต้องดึงดึงมุมใดมุมหนึ่งใช่ไหมอันนี้คือมุมที่สำคัญที่สุดนะครับเป็นมุมที่เบียดกับรั้วมากดังนั้นเนี่ยผมไม่ได้สร้างเบียดรั้วนะเห็นรั้วไหมยังมีทางเดินยังมีทางเดินอยู่เดินได้ อ่ะประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยผมถกเถียงกับท่านเจ้าของบ้านมาระยะหนึ่งแต่ไม่ได้ทะเลาะกันนะถกเถียงก็คือ <laughs> หมายถึงว่าลูกค้ายังไม่ได้เซ็นสัญญานะเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะทะเลาะก่อนสร้างดีกว่าเซ็นสัญญาเสร็จแล้วค่อยมาทะเลาะกันอย่างเงี้ยไม่สนุกเครียดนะครับหมายถึงว่าลูกค้าเนี่ยยังไม่ได้จ่ายตังค์ยังไม่ได้เลยอยู่ในขั้นตอนของการมาสำรวจหน้างานแล้วก็แนะนำการใช้งานนะครับผมก็จึงแนะนำท่านเจ้าของบ้านว่าถ้าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการสร้างห้องเนี่ยเป็นชายธงเนี่ยตามแนวรั้วเฉียงไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ work หรอกนะครับถ้าอย่างเงี้ยผมก็ได้พื้นที่ตารางเมตรเพิ่มขึ้นค่าแรงผมก็ได้เยอะค่าต่อเติมผมก็ได้เงินเพิ่มแต่ผมเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าเราก็ต้องแนะนำด้วยความจริงใจว่าเวลาคุณทำต่อเติมเนี่ยคุณต้องออกแบบให้มันรับกับตัวบ้านด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือคุณทำสองชั้นเนี่ยคุณจะไปทำผิดผิดแปลกๆตามแนวรั้วเนี่ยไม่ work นะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็เข้าใจตรงนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆที่เข้าใจเพราะว่าเราอยากให้คุณท่านเจ้าของบ้านเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมากที่สุดตามที่เขา request มา นะครับวันแรกเขาบอกว่าเขาอยากสร้างสร้างห้องอเนกประสงค์สองชั้นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าห้องปาร์ตี้ของเขาแล้วกันนะเรียกว่าห้องปาร์ตี้เพราะถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าห้องเขาเรียกว่าอะไรสร้างห้องเกมอะไรของเขาสักอย่าง ผมก็บอกว่าอ่ะผมทำให้ได้ แต่เงื่อนไขคืออยากได้กว้างที่สุดนะครับกว้างเนี่ยกว้างสุดแล้วประมาณนี้นะครับอ่ะการดีไซน์การออกแบบนะครับบางทีเนี่ยเราความต้องการของเราเนี่ยเราก็อยากได้พื้นที่ให้สอยเต็มพื้นที่ แต่บางทีต้องมองหลายๆด้าน เอาข้อดีข้อเสียมาเทียบกันนะครับ ประมาณนี้นะอ่ะโอเค เดินไปเดินมาก็เตะหินเตะอิฐนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วว่าเป็นยังไง หน้างานนี้จังหวัดเชียงใหม่ อย่าลืมติดตามกันนะครับ และใครที่สนใจอยู่แถวเชียงใหม่ อยากต่อเติมบ้าน แอดไลน์ได้เลย ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับ กรุงเทพและปริมณฑลเราก็รับนะครับ อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ